อุตสาหกรรมในอรอเดสเติบโตแล้วก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดค่ะ 4 ปีต่อมานะคะอรอเดสเนี่ยก็ประกาศตัวเองออกจาก OCU แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นสาธารณรัฐอลอเดสค่ะ แล้วก็เลยเกิดการรัฐประหารขึ้น แต่การรัฐประหารเนี่ยดันล้มเหลวนะคะทำให้เพิ่มกลุ่มบุคคลที่ต่อต้าน OCU เนี่ยมากขึ้นตามไปอีกด้วยค่ะ ในสงครามกลางเมืองของอรอเดสนะคะและ OCU แอสฟาลักทหารกองทัพนะคะของ OCU เนี่ยก็พยายามหลบหนีออกจากประเทศค่ะ หลังจากการหลบหนีครั้งนั้นนะคะแอชเนี่ยก็นำกองกำลังเล็กๆกลับมานะคะ เพื่อจะช่วยเจ้าหน้าที่รัฐที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยก็ได้พบความเชื่อมโยงอรอเดสเนี่ยก็ได้ประกาศตัวออกจาก OCU นะคะ เพราะมีผู้ให้การสนับสนุนทางการเงิน การทหารเบื้องหลัง และยังถือครองยุทโธปกรณ์ทรงอานุภาพรุ่นใหม่ที่เรียกว่าเฟนริวอีกด้วยค่ะ